เอสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ หลังเลิกเรียนนะคะ วันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ วันที่เก้าที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วมั้งนะคะ เดือนมีนาคม ก็ จะบอกว่าตอนนี้นะคะป้าโอ๊ตเรียนมาได้ครึ่งเทอมแล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่สัปดาห์ที่ อ่า ที่แปดนะคะ สุดสัปดาห์ อ่าหนึ่งเทอมเนี่ยก็จะเรียนทั้งหมด สิบหก สัปดาห์นะคะ เทอมนี้เรียน ถ้าเปรียบเทียบกับเทอมที่ผ่านๆมาก็สบายๆ เพราะว่า ไม่ได้มีวิชาภาษาอังกฤษนะคะ อย่าง วิชาเลขที่ว่าเรียนเป็นเลขพื้นฐานดีหน่อยตรงที่ว่าเวลาทำข้อสอบทำแบบฝึกหัดอะคือเขาไม่ไม่ได้ ต้องอ่า เขียน สูตร หรือรูปแบบที่ครูสอนในห้องไง ก็แค่ทำออกมาให้ได้คำตอบแล้วกัน แต่ว่ามันไม่ได้เป็น choice นะ คือเขาจะเป็นช่องว่างให้เราเติมคำตอบว่าเท่าไหร่อ่ะ เราก็คำนวณออกมาแล้วก็เติมคำตอบในช่องว่างไปนะคะก็ใช้ความรู้เดิมๆเลย เพราะว่า เวลาเทียบอ่าสมการอ่ะ มันจะมีสมการ แล้วเวลาครูเขาสอนเขาก็จะสอนตาม อย่างเช่นมีเปอร์เซ็นต์ คิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบเอาเปอร์เซ็นต์ อ่า ส่วนร้อยจำนวนเดิม ส่วนจำนวนใหม่อะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ มันจำไม่ได้อะสับสนก็เลยใช้ ความรู้เดิมๆเก่าๆนะคะ ก็เทียบ บัญญัติไตรยางศ์ใส่สมการเอา ก็ ทำโดยรวมก็ ทำผ่านไปได้ด้วยดีนะ ก็ได้อยู่ที่ อ่าแปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ ไม่น่าเกลียด ไม่เลวร้ายเท่าไหร่ แล้วอย่างวิชาอื่นๆนะคะ ของป้าโอ๊ตก็จะเป็น วิชาสาขาทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไร ที่ทำให้เครียดนะคะ ก็ปกติเหมือนเดิม งานออกแบบมันต้องใช้เวลาในการคิดใช่ป่ะ แต่ก็มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคอนเซ็ปต์ บางทีเราคิดเยอะไปอ่ะ ครูครูก็บอกว่าคิดเยอะไปอ่ะก็ต้องแบบว่าให้แคบๆลงหน่อย คอนเซ็ปต์ให้อย่าอย่าแตกกระจายอะไรประมาณเนี้ย ก็จะมีแค่ว่าเออเราคิดแล้วแล้วแบบ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วต้องคิดใหม่อ่ะ มันก็ต้องใช้เวลาในการคิดใหม่ ศิลปินนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิ เริ่มอุ่นขึ้นนะคะ ก็ไม่มีติดลบแล้วนะคะ ก็จะเป็นอยู่ที่ ปกติก็ประมาณ สี่สิบ ฟาเรนไฮต์ สี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็กำลัง เย็นๆ เริ่มมีแดดบ้างโบดีใจเพราะว่า ฤดูเปลี่ยนแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่ฤดูหนาวแล้วนะคะ เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ สปริงก็รอว่าจะมีดอกไม้ผุดออกมาเมื่อไหร่นะคะ ก็ อีกแค่ ครึ่งทางพวกก็จะหมดเทอมแล้วคราวนี้ก็รอรับวันที่จะพาไปเที่ยวนะคะ เอาละค่ะ ก็ เปรียบเทียบดูระหว่างเทอมที่แล้วกับเทอมก่อนนู้นนะที่มันมีภาษาอังกฤษอะพอจะแบบเครียดอะเพราะว่าภาษาอังกฤษต้องหาความหมายของคำต้องเขียนต้องอะไรนะการเขียนก็ต้องให้ถูกต้องในหลักของไวยากรณ์ grammar ใช่ไหมทีนี้เทอมนี้เนี่ย การเขียนของโบทุกอย่างคือ ไม่ได้เน้นว่าจะถูกหลักไวยากรณ์ก็เลยไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้อง อ่า อะไรอะไม่กังวลมากเท่าไหร่คือเขียนอธิบายผลงาน อย่างเรื่องถ่ายภาพหรือว่าออกแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ คือเขียนแล้วอธิบายให้ ให้เพื่อนในห้องแล้วครูเข้าใจอะว่าจะสื่อถึงอะไรอะแต่ว่าโบก็พยายามทำให้ถูกต้องหลัก grammar แล้วก็ tense นะคะก็ทำดีที่สุดแต่มันไม่ไม่กดดันเหมือนวิชาที่เรียนไงแต่ทีนี้ ไม่แน่ใจนะว่าจะต้องเรียนการเขียนอีกหรือเปล่าก็อยากเรียนเพิ่มนะ เพราะว่าจริงๆในหลักสูตรอะมันมีแต่ว่า ป้าโอ๊ตได้ ได้ transfer วิชามาไง คิดว่าน่าจะเป็นเล่มที่ ที่บังคับเรียนอะได้ transfer มาก็ไม่ต้องเรียนไงก็เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งนะคะโอเคงั้นก็ ตอนนี้ขอไปช้อปปิ้งเล็กน้อยก่อนกลับบ้านพักสมอง คือมันไม่เครียดอะแต่ว่ามันมึนคิดอะไรไม่ออกเพราะว่าไอ้ไอ้การออกแบบเนี่ยคือแบบที่เราออกแบบไว้แล้วทั้งหมดอะ คอนเซปต์โดนก็คอนเซปต์ดีแต่ว่าเหมือนกับแบบโดนโดนเขาเรียกอะไรอะทำให้มัน อ่าจากคอนเซปต์กว้างๆนะมันแคบลงไงแล้วทีนี้สิ่งที่เราออกแบบมันก็ต้องแบบว่าแคบลงให้มันชัดเจนมากขึ้นอะไม่ใช่แบบขยายกว้างไง สิ่งที่ออกแบบไว้อะก็เลย ต้องแก้ใหม่หมดเลยนะคะเมื่อคืนเมื่อคืนก็คิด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 นะว่าเออเอาไงแต่ว่า วันนี้ก็ต้องคิดให้ออกนะเพราะว่าต้องต้องอ่าเสนอครูพรุ่งนี้นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวโบทขอไปช้อปปิ้งกลับบ้านนะคะแล้วก็ จะถ่ายรูป ให้ดูเล็กน้อยเหมือนปกตินะคะขอบคุณนะคะที่มาฟังโบนเมานะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย